สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ โลกเราใบนี้มีอะไรให้เรามองอีกเยอะ เราคงจะเห็นนะครับว่าเมื่อสิ่งที่เรียกว่าหนี้สินเพิ่ม ปัญหาขัดแย้งก็ขยายตัว และที่สำคัญคือเรามีปัญหาของความสุดโต่งของภูมิอากาศ เมื่อเป็นอย่างนี้ขึ้นมานั้นสิ่งหนึ่งซึ่งทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงก็คือความเชื่อมั่นครับ ความเชื่อมั่นของคนในโลกนั้นกำลังลดลงนะครับ เราคงจะเห็นได้จากการประเมินของ World Bank นะครับ แบงก์โลกนั้นมีสถิตินะครับว่าการเติบโตของเศรษฐกิจของโลกเรานั้นมีมากเหลือเกิน หลังจากวิกฤตโลกของความขัดแย้งสิ้นสุดของสงครามเย็น ความขัดแย้งตรงนั้นนำไปสู่การที่คนทั้งโลกนั้นเรียกว่าผ่อนคลายความเป็นศัตรูกัน นำไปสู่การตั้งใจเพื่อจะพัฒนาโลก ถือว่าขยายตัวอย่างมาก GDP ถึง 5% ของโลกที่โต แต่วันนี้ปีที่แล้วนั้น GDP ของโลกนั้นลดลง 2.9% World Bank ออกมาพูดว่า GDP ของโลกในปัจจุบันนั้นลดตัวลงไปอีก 0.4% สิ่งนี้แหละครับมันเป็นสิ่งที่สะท้อนออกมาให้เห็นนะครับว่าปีนี้เราไม่ได้สดใสเลย ฉะนั้นเมื่อการที่ World Bank ออกมาพูดก็ทำให้เกิดการเตรียมตัว การระวังตัว สิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือว่าเกิดการบริโภคลดลงครับ ทำให้ตัวกระตุ้นเศรษฐกิจนั้นน้อยลง เกิดการใช้น้ำมันลดลงครับ วันนี้น้ำมันที่กำลังลดตัวลงทุกวันเลยทีเดียว และถือว่าณตอนนี้ในเดือนกุมภานี้เป็นการลดตัวของน้ำมันสูงที่สุดในรอบ 10 กว่าเกือบ 20 ปีที่ผ่านมา น้ำมันนั้นเคยสูงสุดถึง 140 กว่าเหรียญ แต่วันนี้นั้นน้ำมันกำลังลดลงต่ำลงไปเรื่อยๆ และคาดการณ์กันนะครับว่าอาจจะต่ำถึง 20 เหรียญ ปัจจุบันนี้คนที่ผลิตน้ำมัน ต่างถือว่าขาดทุนล้มละลายกันไปเยอะมากเลยทีเดียว สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่น่าศึกษาครับว่า เหตุการณ์ต่างๆที่ผมได้เอ่ยขึ้นมาในช่วง2อาทิตย์นี้นำมาสู่การเปลี่ยนแปลงของพลังงานก็คือราคาน้ำมันนั้นลดลงไม่ใช่เรื่องของตรงนั้นอย่างเดียวแต่เป็นเรื่องของการเตรียมตัวสู่การใช้พลังงานทดแทนซึ่งเราคงต้องไปคุยกันคราวหน้าแล้วล่ะครับขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ